สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปจับปลาด้วยกันนะคะ
ตัวใหญ่ โอ้โห
หาปลารอบนี้ใช้วิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณวิทน้ำจับปลาหรือว่ากั้นน้ำจับปลาค่ะ
โอ้ โอ้
ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยจับปลาวิธีนี้กันไหมคะ เป็นวิธีจับปลาที่แบบสนุกมาก แต่จะเหนื่อยจะเมื่อยตรงที่เราเดินขึ้นเขาลงห้วยนี่แหละค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ใหม่แล้วค่ะ เราไปชมพร้อมกันเลย แต่ต้องบอกก่อนนะ การจับปลาวิธีนี้เราต้องมากันหลายๆคนนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้แรงเยอะมากค่ะ
ค่ะ
มากันเยอะๆ จะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปค่ะ อุปกรณ์วันนี้ที่เราเตรียมมานะคะ ก็จะมีผ้าใบฟ้าขาวหรือว่าผ้าเต็งฟ้าขาวนะ และก็มีถุงไฮเดนสีขาวแบบหนามาด้วยค่ะปิดน้ำดีมากเลยค่ะทุกคนคะเราลืมบอกไปค่ะ
ใช้ ทุกคน
การที่เราจะกั้นน้ำจับปลานะคะ เราต้องดูลำธารด้วยนะคะ ต้องมีลำธารที่แยกสองฝั่งนะคะ จะได้กั้นน้ำอีกฝั่งและก็จะได้ปล่อยน้ำไปอีกทางนึงนะคะ วันนี้ทีมเรามาเจ็ดคนนะลำห้วยที่นี่ก็กว้างมากเลยค่ะ ทุกคนเราต้องมากันเยอะๆนะ ไม่งั้นนี่ไม่ไหวแน่เลยค่ะ กั้นไปกั้นมาตอนนี้ก็น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะทุกคน เริ่มเห็นปลาว่ายไปมาแล้วค่ะ ทุกคนลืมบอกไปค่ะ ท้ายลำห้วยนะคะ เราต้องมีคนไปปิดด้วยนะ ไม่งั้นปลาจะออกหมดเลยนะคะ ท้ายห้วยพี่สาวเอาผ้าตาข่ายผ้าเยงเขียวไปกั้นเรียบร้อยค่ะถ่ายให้ชมเลยค่ะ
ลืม
ทุกคนตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะก็จะมีน้องกุ้งออกมาปลาเล็กปลาน้อยเริ่มออกมาจากซอกหินเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห
อยากจะบอกว่าน้ำห้วยนี้นะกุ้งปูปลาคืออร่อยมากค่ะ ของธรรมชาติเนาะต้องช่วยกันวิทน้ำให้แห้งนะทุกคนต้องเอาน้ำต้องตักออกหมดเลยนะคะ
แหมทุกคนน่ารักเลย ได้ไหมได้ไหม
ไม่งั้นเราจะไม่เห็นปลาค่ะ ไปชมเสียงธรรมชาติบรรยากาศสดๆกันดีกว่าค่ะ
อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้ ได้จ้ะแม่ปากเกลนี่อ๋อละ ได้ไหมได้ไหมโอ้ โหปลาตัวใหญ่มากนี่นี่นี่โอ้ โอ้โห นี่ ปลา ตัวใหญ่มากปลาแก้มค่ะทุกคนโอ้ปลาตัวใหญ่มากเห็นไหม โอ้ปลาแก้ม ปลาแก้มตัวน้อยนี่ อืม โอ้โห ปลา
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหปลาสวยมากปลาแก้มปลาแก้ม โอ้ กะเพียงงานตัวเราแล้วจริงก็มาสวยเขาเขาพี่อยู่นี่โอ้โห ปลาเกลู
ทุกคนอันนี้จะเป็นปลาน้ำหมึกนะคะ ภาษาไทยเรียกปลาน้ำหมึกนะคะ
มีกุ้งมีปูมีปลา เยอะมาก โอ้นี่ไง ปลาซิกเย็น โอ้โห
ที่นี่น้องกุ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคนโปรดใครบ้างคะเราชอบกินกุ้นมากเลยค่ะทุกคนกุ้นธรรมชาติจะอร่อยกว่ากุ้นในบ่อนะทุกคนเคยกินไหมคะ
好么多个，那一百家就就算了，这这这这。
ปะแกปะแก
ตัวนี้หลบใต้ก้อนหินจะเป็นปลาค้อค่ะทุกคนน้ำห้วยเนี้ยอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะมีปลาหลากหลายชนิดหลายพันเลยนะคะส่วนมากจะมีปลาแก้มเยอะมากค่ะปลาแก้มเป็นปลาที่แบบอร่อยที่สุดในบรรดาปลาน้ำห้วยแล้วค่ะ
头这头这。哦，哦，特别，哦，错错错错错，乖乖乖别嘞。
ทุกคนพวกเรากำลังพูดคุยเป็นภาษาชนเผ่านะคะเป็นภาษาชนเผ่าลาหูค่ะกำลังตื่นเต้นกับปลานะคะเพราะว่าปลาเยอะมากค่ะทุกคนมีความสุขมากเลยสนุกมากๆเลยค่ะโอ้อันนี้ปลาใหญ่ๆตัวนี้คือปลาแก้มนะคะทุกคนสวยมากค่ะ
โอ้ทุดาจ้ะ你来这个对么来看看那个叫咩？
哦，哦，你没没？我走，
โอ้
哦，啊，我不会，我不会，
ปะแกละปะแกโอ้ปะแกปะกะก็เลย โอ้ ว้า ก็ดูก่อนเลยใช่ไหม เนี่ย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 โอ้ เอาลูกไข่ไป โอ้ โอ้
ลำธารนี้ก็ไม่ยาวมากค่ะทุกคนก็เลยได้ปลาประมาณนี้นะคะแต่ก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะได้ประมาณสองโลกว่าๆนะคะหลังจากที่เราจับปลาเสร็จแล้วแล้วก็
นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นปลาที่เราหามานะคะ ปล่อยน้ำ
กลับคืนสู่เดิมให้ปลาต่างๆมาอาศัยต่อไปค่ะค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะกั้นน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นลำห้วยลำธารที่อยู่ตรงข้ามกันค่ะวันนี้พวกเรามาหาแค่สองจุดนี้นะคะทุกคนทุกคนคะไม่ต้องดราม่ากันนะคะว่าจับปลาวิธีนี้คือปลาจะสูญพันธุ์ไหมคือไม่สูญพันธุ์แน่นอนค่ะทุกคนเราจับแค่พอกินแล้วก็เราจะแค่จุดเดียวนะคะไม่ได้จัดทำลำห้วยนะคะทุกคนซึ่งปลาเนี่ยมีเยอะมากค่ะและเราไม่ได้มาหาปลาแบบวิธีนี้บ่อยๆนะคะนานๆครั้งหนึ่งอาจจะปีละครั้งค่ะช่วงที่ฝนตกหรือว่าช่วงหน้าหนาวก็ไม่ค่อยได้หาปลาวิธีนี้นะคะเพราะว่ามันหนาวมากแล้วก็ถ้าน้ำลึกน้ำเชี่ยวน้ำแรงเนี่ยเราจะหาปลาวิธีนี้ไม่ได้เลยค่ะเราจะกั้นน้ำจับปลาไม่ได้ค่ะต้องเป็นช่วงที่หน้าแล้งเท่านั้นนะคะถึงจะหาปลาวิธีนี้ได้ค่ะทุกคนหาปลาของพวกเราก็จะมีหลายวิธีนะคะถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเราก็จะใช้แหหว่านเอานะคะช่วงหน้าร้อนก็อาจจะมีกั้นน้ำจับปลาแบบนี้บ้างหรือว่าบางครั้งเราก็ดามปลาค่ะยิงปลาเนาะ
น่าต่อและลาพี่แม่ วันนี้มากั้นน้ำจับปลาค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ แล้วก็จะจับลงไปข้างล่างนู้นนะ โอ้อะไรอะไรอะไร โอ้ เฮ้ได้ยัง โอ้ได้แล้วได้แล้วนี่นะได้แล้วนะ โอ้ โอ้ตัวใหญ่มากทุกคนโอ้ โอ้ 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 ปลาแก้มปลาแก้มเยอะมาก
오빠가 겉에 놨어 보다.
โอ้โห ปลาก้าปลาก้าตัวใหญ่ โอ้
โอ้ อีกก็สุดท้าย
ปลาคอโอ้ โอ้ ตัวใหญ่ๆโอ้โหทุกคนคะดูสิปลาแก้มตัวใหญ่มากนี่นะ โอ้โห อืมทุกคนคะอันนี้จะเป็นปลาที่เราจับมานะทุกคนนี่คือน้ำห้วยแค่หนึ่งที่นะน่าจะได้หลายโลเลยเทให้ดูค่ะโอ้โห ปลาคือแบบสวยมากที่ได้ปลาก้าตัวใหญ่ด้วยโอ้โหนี่โอ้โห เนี่ยครับทุกคนเยอะมาก เนี่ย โอ้โห นี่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 
ปลาที่หามาได้ทั้งหมดนะคะ ผลงานวันนี้ค่ะ ได้เยอะมากค่ะทุกคน
ทุกคนคะที่นี่ผักกูดเยอะมากนี่ค่ะผักกูดสวยๆนะคะใครชอบกินผักกูดบ้างนี่ค่ะผักกูดธรรมชาตินะคะ ผักกูดลำห้วยค่ะ นี่
เก็บผักกูดจะทำกับข้าวแซ่บๆวันนี้นะคะ จะทำเมนูอะไรเราติดตามดูค่ะ
โอ้ <laughs> ใหญ่มาก
ก็กำลังช่วยกันผ่าขี้ปลาออกนะคะ
ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงพอดีนะคะเรากำลังจะทำกับข้าวกินนะคะ ที่ข้างลำห้วยที่นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะเราจะทำกับข้าวที่นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำกินที่นี่นะคะ
ปลาขาวๆนี่เป็นปลาแก้มนะคะ
อืม
ทุกคนเป็นปลาที่สามารถกินทั้งขี้ปลาได้ด้วยค่ะ
นี่
และก็ขี้ปลาก็จะขมๆเป็นยาค่ะ อาหารเที่ยงนี้นะคะ
แล้วก็เราใส่ผักกูดด้วยค่ะ
เราก็จะหมกปลาค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ เราจะทำกินแบบสุบ้างๆใส่ราซูผักชี ใส่ผักกูดที่เก็บมานะคะพริกป่นลงไป
哦，的啊。
ใส่พริกที่ตำกับกระเทียมอีกทีหนึ่งค่ะ
มาจับเวซื้อ
ให้มันเผ็ดๆแซ่บๆไปเลยค่ะ ตามด้วยใส่รสดี ใส่ขิงด้วยนิดหน่อย เพิ่มความหอมค่ะ ตามด้วยผงนัวชูรสนิดหน่อยใส่เกลือด้วยค่ะ
และ
อันนี้เกลือนะไม่ใช่ชูรสนะทุกคน <laughs> ใส่เท่านี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงมือคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อืมทุกคนดูน่ากินไหมคะ ทุกคนเราหมกปลาจากใบตองนะคะ แล้วก็ต้องใส่น้ำด้วยเพื่อไม่ให้ใบตองไหม้ไปก่อนปลาจะสุกนะคะ ทุกคนต้องซ้องใบตองหลายๆชั้นนะคะ เพื่อให้มันจะได้ไม่ไหม้ค่ะ
มันจะ อืม อืม
เดี๋ยวต้องไปหาปีกเกิล
อืม
ส่วนปลาที่เหลือนะคะเราก็จะนำกลับบ้านเอาไปแบ่งกันกินนะคะ
สวยมากนะคะ ใส่เกลือถนอมปลาไว้นะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อก็มันจะอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ เนื้อจะแดงเลยค่ะ ถ้าใส่เกลือนะคะ ตัวนี้ตัว อืม สวยๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน วันนี้มาหาปลาแล้วก็เจอรถด่วนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะคะ เจอที่ข้างๆร้านน้ำห้วยที่นี่เลยค่ะ
เราจะทำกินด้วยนะคะ จะตามน้ำพริกค่ะ น้ำพริกรสด่วนค่ะทุกคน ส่วนปลาที่แอบไว้ โอ้โหทุกคนหอมมากค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ดูดูดูทุกคนกลิ่นหอมทะลุจอเลยไหมคะ แล้วเราก็สุกแล้วค่ะทุกคน
โอเค โอเค
ตอนนี้ก็หยดลงมาแล้วนะคะ เราจะเปิดให้ดูค่ะ อืม กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน
หอม
โอ้โห สุดยอดนะครับโอ้โหกี่ข้าวเด้อกี่ข้าวเด้อ
เยอะให้แม่ แต่พวกเราไม่เยอะให้แม่ โอ้โหน่ากินมากเลย สุกๆได้เลย
ข้าวพอไหมวันนี้
อืม
นี่ครับ นี่อะไรครับ
กับข้าวสุกแล้วทุกคนก็จะแฮปปี้ค่ะทุกคน
นี่อะไร
อ๋อ
เพื่อนๆทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ปลาทูก็มีปลาห้วยก็มี
สำหรับทริปนี้ของฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพจ Saengla Chaoue เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม ใส่ไรเด้อ